เป็นอย่างไรบ้างคุณหญิงวิเศษณเวลานี้ได้มาอยู่เมืองด่านแห่งโยธกา หวังว่าเจ้าและครอบครัว คงจะมีความสุข
มีความสุขดีเพคะ
ข้าพเจ้าก็หวังอย่างยิ่ง ว่าหลวงกล้าทหารเอก คงจะปราบพวกโจรร้าย ได้สำเร็จ อย่างที่องค์พระเชษฐา ได้ตั้งใจเอาไว้
หม่อมฉันเองก็คิดเช่นเดียวกับพระองค์ท่าน แต่ว่า เอ่อ ลูกของหม่อมฉันทั้งสองคน เราทั้งทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้ตั้งชื่อให้ลูกเลยเบคะ
ไม่ต้องห่วง หากแม้นหลวงกล้ากลับมาเวลาใด ข้าจะประทานชื่อให้กับสายเลือดของเจ้าทั้งสอง
จริงนะเบคะขอพระทัยเบคะ
เจ้าไม่ต้องวิตกกังวลมินานนัก หลวงกล้าก็คง หลวงกล้า
พี่หลงก้า
หลวงกล้า
พี่หลงก้า พี่หลงก้า ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ท่าน โอ้
จะเป็นอย่างไรบ้าง
แข็งใจไปก่อนนะพี่
ปราดพลัง พ่ายแพ้ เออเออเออ เออ แก่ศัตรู
ทำใจดีๆไว้นะทหาร
หลวงก้า พี่ต้องไม่เป็นอะไรนะ
หมอหลวงไปไหนกันหมด
พี่ต้องไม่เป็นอะไรนะ
ทำใจดีๆไว้นะหลวงกล้า
เห็นความตาย คือประตู เออ เออ อยู่ตรงนั้น
หลวงก้า
ทำใจดีๆข้าจะหาหมอมารักษาเจ้า
ก้มกราบ รู้ทองเออเออเออ เออ องค์ราชา พระองค์ท่าน
หลวงก้าพี่ต้องไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ
ทำใจดีๆไว้นะ เราจะหา หมอดีมารักษาเจ้า
กล่าวน้อยบุญ วาสนา เอ เอ่ยต้องลาจร
หลวงก้า
โอ้พระองค์ท่าน
ทำใจดีๆเอาไหม เราจะหาหมอฝีมือดีมารักษาเจ้า เจ้าต้องไม่เป็นอะไร
ขอเดชะ เราทำงานผิดพลาด ไม่สมกับความตั้งใจที่พระองค์มอบให้ ชีวิตก้าวของฉันนั้นคือนักรบ ก้าวของฉันรู้ตัวดี ว่าคงจะอยู่สนองรับใช้พระองค์ท่านได้อีกไม่นาน
ไม่
หลวงก้า ทำไมเจ้าพูดเยี่ยงนั้น เจ้าต้องอยู่รับใช้ใต้ยุคลบาทของเราและองค์พระเชษฐา
พระองค์ท่าน ก้าวของฉันขอฝากเมียของก้าวของฉันด้วย
ไม่ ไม่พี่ต้องอยู่กับฉัน
คุณหญิงวิเศษ จงดูแลลูกของเราทั้งสอง ให้เติบโตมาเป็นผู้จงรัก ต่อราชกษัตริย์ ให้สมกับตระกูลสรไกร อย่าให้ใครดูหมิ่น วิญญาณของพี่ คงจะตายตาหลับ ชาตินี้พี่บุญน้อยเหลือเกิน พี่คงอยู่กับเจ้าได้ไม่นาน
หลวงก้า
พี่ลาก่อนนะ
ทำใจดีไว้ก่อนหลวงก้าหลวงก้า
พี่หลงก้าไม่ ไม่
หลวงก้า
อย่าทิ้งฉันไปสิ อย่าทิ้งฉันกับลูกไปพี่ตื่นขึ้นมาสิ
รมสโนโพทอง โอ้น้องแก้ว หลวงก้า
พี่ตื่นขึ้นมาสิ ฉันกับลูกจะอยู่กับใคร
จากกันแล้ว ไม่กลับมา
พี่หลงก้า
เอิงเอิงเอยข้าเศร้าใจ
พี่หลงก้า
คนดีๆมารับ จากโลกไป
อย่าทิ้งฉันกับลูกไปพี่ตื่นขึ้นมาสิ
สุดจากบรรยาย เล่นเยียวยา เอย น่าเสียดายหลวงข้า
พี่อย่าทิ้งฉันไป อย่าทิ้งฉันกับลูกไปพี่ตื่นขึ้นมาสิ ฉันกับลูกจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีพี่
จงหักห้ามด้วยความเช่าใจ ข้ารู้ว่าเจ้าเสียใจนัก ที่สูญเสีย ผัวที่เป็นที่รักของเจ้า ทหารหลวงจันเอ่ย ฟังคำข้าให้ดี นำศพของหลวงกล้าทหารเอก แห่งโยธกา สู่ณหอพระธรรมสังเวช แล้วจัดงานให้เอิกกระเลิกยิ่งใหญ่ มิได้น้อยหน้าใคร จดและจำจารึกประวัติศาสตร์นักรบเยี่ยงหลวงกล้า ที่พีชีพเพื่อชาติบ้านเมือง ดังคำข้าด้วยเถิด
พี่หลวงก้า พี่ทิ้งฉันไปแบบนี้ได้ยังไง
ชีวิตมนุษย์เรา จ้อมจะหนีความตายกันไปไม่พ้น แต่การตายของหลวงกล้า เขาพีชีพเพื่อชาติบ้านเมือง นับว่าเป็นเกียรติยศและของวงตระกูล นับแต่นี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขัตติยราเชน ขอให้คำมั่นสัญญาต่อเจ้า จะดูแลเจ้า ดุจวงศาคณาญาติของข้าคนหนึ่ง สายเลือดของเจ้าทั้งสอง ข้าจะชุบเลี้ยง ให้อยู่ในพื้นแผ่นดินของโยธากา ให้เทียมหน้าเยี่ยงลูกหลาน ยามที่เขาเติบใหญ่ ข้าจะให้เขาทั้งสอง เดินตามผู้เป็นพ่อ รับใช้ชาติบ้านเมือง สายเลือดคนโตของเจ้า เปรียบเสมือนได้ผู้นำ ข้าจะแต่งตั้งชื่อ ให้นามของขุนพิชิต สายเลือดคนเล็ก ผู้เป็นน้อง ในนามของ ขุนพิชัย สืบภายภาคหน้า จงนำตระกูลสอละไก่ให้เกรียงไกรตลอดไป
ขอบพระทัยเพคะ
เออ
ไม่คิดซ้อมมั้งเลยเหรอ
ไม่ต้องซ้อมอะวิชาอยู่ในพุงหมดแล้ว
เนี่ยดูก่อนดูซะก่อน
เออ ให้มันได้อย่างนี้ แต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งอะ
สงสัยอะไร
นอกบ้านมึงไม่ซ้อมมึงมาซ้อมมึงในบ้านไม่กลัวไฟเฟยเขาแตกกันหรือไงเนี่ย
เฮ้ยซ้อมนอกบ้านเดี๋ยวฝนฟ้าตก
ไอ้กิ๊กไก่ สนตั้งแต่เล็กยันโตแล้วมึงสองคนเนี่ย เดี๋ยวแม่มาก็ตีเอาอีก ตั้งใจลูกตั้งใจเออ ทำไม
เล่นใครเล่นใคร
เล่นใคร เล่นใคร เล่นแม่งทั้งคู่เลยไหม
คนเดียวดิ
อ๋อ
เจ้าขุนวิชัย พร้อมหรือยัง
นั่นเลย
ฉันน่ะพร้อมเสมออยู่แล้ว ว่าแต่พี่เถอะ เตรียมรับมือฉันให้ดีเถอะ
ถ้าเก่งจริงแล้วก็เข้ามา
เออ นั่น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 แหละนั่นแหละ
สวยทั้งคู่
สวยแต่เราสวยกว่ามึงจะกระทืบตีนทำไมเนี่ยกูตกใจเนี่ย อือ ซ้อมกันระวังโดนกระจกบ้านแม่เขาเนี่ยโลก นานา
นี่
เออ
เห็นป่ะ
น่ะมีควงมีควง ปลื้มใจแทนแม่มันเนาะ
เออ
เดี๋ยวให้มันสองคนซ้อมมึงกับกูไปซ้อมกินกันดีกว่า
เอาบ้างหรือเปล่า
ฮะ
เอาบ้างไหม
ไม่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 
ไม่อะไม่ถนัดทางนี้ เออ เออ
นี่ นี่
มันจะกระทืบตีนทำไมเนี่ยกูตกใจเนี่ย
ตกใจอะไรเหรอ
คนคนขวัญอ่อน นะ อย่าเดี๋ยวข้างบ้านก็ด่าพอดีเสียงดังมึงสองคนเนี่ย ปึ้งปังปึ้งปังเขาก็ว่าทำอะไรกัน เออ นั่นนั่นนั่น
ไม่มีพลาด
ไม่มีไม่มี เราเป็นลูกผู้ชายเราไม่หอบลูก เราต้องเข้มแข็ง อย่าหอบลูกอย่าหอบ เออ นั่นนั่นแหละนั่นแหละ เออเออเออ เราไม่หอบลูกเราอย่าหอบเราไม่เหนื่อย
ไม่ได้หอบ
เราเก็บอาการไว้ลูกไม่ได้หอบแล้วมึงตัวโยนทำไม
ไม่ได้ อะ
มึงตัวโยนทำไม
เป็นคนหายใจแรง
อ๋อ มึงจะกระแทกทำไมเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่า ไอ้พวกนี้นี่วะเอ้ย วิววับเออมีโยนมีโยน ชอบท่าเนี้ย วิววับเออ ล้อไปลูกล้อไปเออเบามือกันหน่อยลูกเออ พอพอพอแล้วพอแล้ว พอแล้วไอ้นี่เริ่มไม่ไหวแล้วให้พอก่อนเดี๋ยวช็อก
เหนื่อยแทน
อย่าหอบอย่าหอบลูกอย่าอย่าหอบวางไว้เอาวางไว้อย่าหอบ
ไม่เหนื่อย
อะ เอาวางไว้ลูกอย่าเพิ่งหอบวางไว้
รักชาติรักชื่อ เราหรือพิชิต ตระกูล บัณฑิต คนดี
หายใจแรงนะมือ
คอยอุปถัมภ์ ทำหน้าที่ ความสามัคคี กล่าวขาน ชาติศาสตร์กษัตริย์ สูงส่ง
สุดยอด
ต้องอยู่
ยอด
ดำรงคันลอง รักษาจารีตน้ำรง และความปองดอง ทุกด้าน ชีวิต เราพี่ ความพร้อม ไว้เป็น
เก็บฝาดบ้านยัง
เบาหลอม ชาติเรา
เรียบร้อย
ดีมากถ้วยชามล้างซะ
แล้วย่อก่อน ขึ้นเหนือเก้า อยู่ใต้เท้า พระองค์ท่าน สร้างยศศักดิ์ เป็นทักษะ ด้วยคำวาทะ ประธาน
มันต้องอย่างนี้ไอ้วิชิต ฮะ
คนตระกูลโส ละไก
เก่งมากน้อง
ผมคุณวิชัยสร้าง ชื่อ
ไอ้นี่น้องอะ
ความดีบอกเล่า กล่าวลือ นำความสัตย์ซื่อสืบสาน ขนบธรรมเนียม วินัย กายวาจาใจ โจดจำ จารีตคันลองเลิศล้ำเป็นรูปประธรรมาตรฐาน ขอมอบให้ชาติศาสตร์กษัตริย์ ในประวัติ ชีวิต ให้งามเด่น เป็น บัณฑิต ในสายโลหิต ทหาร เป็นเหล่ากอ อสรไก เป็นหนึ่งอยู่ใน ตำนาน
เก่งทั้งคู่
เยี่ยม
เจ้าขุนวิชัย
ครับพี่
แม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ยังไม่ได้เห่าหอนท่านผู้ชมเขาฟังเลย
ไม่ต้องหรอก
ฮะ
ไม่ต้องเดี๋ยว
เออแล้วแม่ทางบ้านจะรู้ไหมกูอยู่อัลบั้มไหนเนี่ย
เออนะเขารู้นะ
นี่กดกันชัดๆเนี่ยอ่านั่งนั่ง
เอาล่ะ นั่งพักกันก่อนนั่งพักกันก่อน
นั่งก่อนดีกว่า
เออนั่งนั่งนั่งเองนั่งข้างล่างเจ้าของบ้านนั่งข้างล่างสิ
นี่
มึงก็นั่งนู่น
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
ฉันสองคนเป็นเจ้าของบ้าน
เหรอ
เออ
เดี๋ยวซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเสร็จไปซักกางเกงในอะไร
โอ้โห เนี่ย แกชื่อว่าอะไรนะ
กูว่าล่อเป้า
ไอ้ล่อเป้า
อ่า
เห็นหน้าแกแล้วเนี่ย
ทำไม
ฉันยังหวั่นหวั่นใจไม่หายเลย
หวั่นใจเรื่องอะไร
หวั่นเรื่องอะไรน้อง
ตั้งแต่พ่อเราตายเนี่ย เราก็เกรงเหลือเกินว่าไอ้เนี่ยมันคิดอะไรกับแม่เราหรือเปล่า
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
แน่นะ
จริงๆแม่เพื่อนเหมือนแม่เรา
ถ้าเกิดมึงได้กับแม่กูกูโกรธมึงนะ
ไม่เคยคิดเลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆเลยแต่พวกวันแอบดูแม่มึงอาบน้ำว่า
ดีมาก โดน
มีหน้ามาพูดอีก คุณวิชัยน้องพี่
ครับพี่
ทุกวันนี้ฝีไม้ลายมือของเจ้า นับวันก็ยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะธรรมดาคนมันเก่ง
ไม่ผิดกับพ่อ ดีแล้วที่พ่อนั้นน่ะ ได้แนะนำวิชาดีๆให้กับเราทั้งสองคน
พี่ครับ พี่ไม่ต้องกลัวเลย เรื่องฝึกเพลงดาบเพลงทวนเนี่ย คุณวิชัยฝึกซ้อมเช้าเย็น ไม่ให้เสียชื่อหรือเสียต้นตระกูลของสรไกรเป็นแน่
ดีแล้วล่ะน้อง
ดังคำที่พ่อสอนไว้เราต้องเป็นคนดีเพื่อสังคมอนาคตข้างหน้าเราจะได้เด่นได้ดีกันนะพี่
เมื่อสิ้นได้บุญพ่อไปแล้ว ก็มีเราทั้งสองคนที่คอยสืบเชื้อสาย แล้วก็รักษาความดีความดีของพ่อสืบสานหน้าที่ของพ่อต่อไป เจ้าขุนวิชัย
ครับพี่
พี่ยังจำคำคำหนึ่ง ที่แม่ได้พูดเอาไว้
พูดไว้ว่าไง
เคยสอนพี่ขุนวิชิตคนนี้เอาไว้
อ่าอ่า
ว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกัน
อ่าฮะ
ต้องรักกันไว้ให้มาก
อ่า
มีอะไรก็ควรช่วยเหลือกัน เช่นเดียวกับพี่ขุนวิชิตคนนี้ ถ้าหากว่าน้อง เกิดลำบาก ยากจนขึ้นมา พี่ขุนวิชิตคนนี้แม้แต่ชีวิต
นั่นแน่
ก็พร้อมที่จะพลีให้น้องได้
นั่นแน่
พี่ขุนวิชิตอย่าว่าแต่พี่จะยอมพีเพื่อน้องได้เลยไม่ว่าจะเกิดศึก จะปานใดจะหนักแค่ไหน พี่เชื่อไหม ว่าชีวิตของไอ้ขุนวิชัยผู้เนี้ย ก็มอบให้พี่ได้เช่นกัน น้องก็รักพี่เช่นกัน
ขอบใจมากนะน้อง
รักกันมากเนอะรักกันน่าอิจฉา
รักกันสิ พี่ พูดถึงเรื่องความรักแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
รักที่หนึ่ง เรารักพ่อรักแม่
อ่า
ถูกต้อง
รักที่สอง
อ่าอ่า
เรารักองค์พระมหากษัตริย์
ถูกต้อง
แต่ฉันอยากจะถามพี่สักอย่างหนึ่ง
ว่า
พี่มีความรักแบบนั้นหรือยังอะ
แบบไหนอ่ะ
แหม
ไอ้แบบนั้นน่ะ
แบบไหนเนี่ยความรักอะไร
เจ้าขุนวิชัย
อะไร
เจ้ามาถามพี่แบบนี้พี่จะตอบเจ้ายังไง
เออเออเออ
อ่ะเอาล่ะในเมื่อน้องกล้าถาม
อ่าอ่า
พี่ก็กล้าตอบ
บอกเลยบอกเลย
คือพี่เนี่ยมีความรักแล้ว
จริงเหรอพี่
จริง
ไม่นะ
อะไรของมึง
เป่าไม่ยอม
ไอ้
พูด
ทำไมเป้า
บ้าก็
วิชัยนอกใจเป่า
นี่มึงชอบกี้กูเหรอ
กูแอบนิดๆไงถึงรูปร่างกูไม่แต่ใจกูรัก
เดี๋ยวมึง ไอ้นี่ไม่ได้แม่จะเอาลูกเดี๋ยวโดน
เราเป็นเพื่อนกัน
เป้า รอก่อน
ทำไม
เดี๋ยวฉันให้หมาหลังบ้านน่ะ มาหาแก
บ้าไงคนอะไรเอาหมาอุ่นจะตายห่า
นี่พี่มีความรักจริงๆเหรอ
มีแล้วแต่ตอนนี้พี่ยังบอกไม่ได้
ฉันอยาก บอกไม่ได้เหรอ ที่ฉันถามพี่เนี่ยไม่ใช่เลยหรอก
มียังอ่ะ
ก็คือฉันเนี่ยก็
แหมอาย
เป็นไรอะไร
เป็นไรอ่ะ
อาย
อะไรกัด
นี่
อะไรกัด
คุณวิชัย
อาย
อ๋อ
อะไร
ไม่บอกก็รู้ว่าอายแบบเนี้ยเจ้าก็คงต้องมีความรักแล้วเป็นแน่
แหมแหมอมลิ้วเดี๋ยวกูตบหงายท้องเลย
ทำเป็นเด็กไป
เอา
โตแล้วไม่ใช่เด็ก
ได้
ก็ฉันก็อายอ่ะนี่ฉันก็มีความรักเหมือนกันเอาไว้เราพร้อมกันเมื่อไหร่สองคนเราค่อยมาบอกกันนะว่าคนรักของเราสองคนนั้นเป็นใคร
ก็ได้น้องเรื่องความรักและหยุดเอาไว้ก่อน
เออ
วันนี้ได้เวลาแล้ว ที่จะต้องไปขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์ขัตติยขัตติยราชราเชน
ขึ้นเฝ้า
ขึ้นเฝ้าเป็นสิ่งสำคัญของเราทั้งสองคนเป็นหน้าที่ของทหารที่ต้องรับใช้ชาติถ้างั้นเราอย่าช้าเลยเดี๋ยวจะสายเกินเวลารีบไปเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเลยเวลา ไปรีบไป
ไปขึ้นเฝ้ากัน
แต่ย่องต่อเดี๋ยวมึงปิดบ้านให้ดีเลยนะ
เออน่ะ
ล็อกกุญแจบ้านด้วยยุ่งเข้าบ้าน
แล้วสองคน พากันไป เออเออ ในวันนี้ ไปขึ้นเฝ้า องค์จักรีเออเออเออ อย่าได้ช้าง
บอกพี่รักเพื่อไปเงอเออ อย่าได้ช้า น้องนี้คิดว่าได้เวลาเออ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 
สามโมงปิดป้ายเรียบร้อยหน้าต่างด้วย
มุ่งหน้าไป ไปเดี๋ยวพี่
ไปไปไป ไปรีบไป ทัก
ไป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 
ยกปลั๊กไฟปิดม่านหน้าต่างด้วยนะเออ
เออน่ารู้กูรู้
พระ พรรษา ของเกสร เริ่มเป็นขั้นตอนเริ่มต้น เป็นสาวสภาพรับผล ความรักเริ่มต้นถูกต้อง คุณพี่ชัย ชายที่ชอบหัวใจขอมอบมันหมาย เขาเป็น คนดีที่ใช้ได้ ความรักมากหลายนำลอง และต้องได้ ใจ เด็ดเดียวรักเขา ข้างเดียวเกี่ยวดอง
หน้าตาสดใสทั้งคู่เลยนะ
แม่โส มุสา ธิดา สาว งามเหมือนดาวล้อมเดือน สติ ปัญญา นั้น มาเยือนพระไทยคือเพื่อนพวกพ้อง ปฏิรูป สรุปรัก นั้นเขาเป็นหลัก ของเรา คู่สร้างคู่สม ชมสาว น้ำใจพริ้งพราว ผุดพอง รักคุณวิชิต คิดชาติชู ให้มา เป็นคู่ เคียงคร ง แต่งตัวซะสวยเชียวนะ
พระพี่นาง ก็ ก็อย่างว่าแหละ คนเราอ่ะ มันมีความรัก มันก็ต้องออกทางสีหน้าแล้วก็แววตา มันก็เป็นของธรรมดาไปคะพระพี่นาง
นั่นน่ะสิ
แหม
แต่ทำไมนะ
ไม่ต้องมานั่งเกลี่ยงกันหรอกค่ะคนเรามีความรักอย่างที่พระหลานหลวงว่าก็ถูกต้องแม้แต่องค์หญิงพักนี้หน้าตาก็แจ่มใสส่งแสงแววๆมีความรักเหมือนกันใช่ไหม
พูดไปนั่น
ทำไมหรอผิดตรงไหนเราอยู่แค่แค่สามคนจะไปอายใครเขา
แต่ความรักของฉันน่ะ ยังไม่ตกลงปรงใจเลยด้วยซ้ำ
อะ
ว่าเขาจะรู้สึกรักฉันหรือเปล่า
พระพี่นางเพคะ ของน่ะ ถ้าหากมันคู่กัน ยังไงซะ มันก็ต้องคู่กันอยู่วันยันค่ำนั่นแหละเพคะ
ถูกต้องค่ะตายแล้วว่าหลานหลวงพูดถูกค่ะ
สองมุสาพูดถูกจ้ะพี่ก็พูดถูกใจฉันด้วย
อืม
เอาเถิดมัวแต่พูดถึงคนนู้นคนนี้อยู่นั่นแหละ
ทำไมเพคะ
เนี่ยได้เวลาแล้วที่พระเจ้าลุงน่ะสั่งให้พวกเราทั้งหมดขึ้น
เอ้า
แม่
เฝ้า
จริงด้วย
แม่ แม่
ลืมอ่ะ
เอาพระเจ้ารุงมาอ้างหม่อมฉันรู้หรอกที่ขึ้นเฝ้าอยากจะเห็นใครบางคนหรือเปล่า
แหมพูดอะไรแบบนั้นเล่า
อันนี้อันนี้แน่
น่าเกลียด
ดีเหมือนกันหม่อมฉันก็มีกับเขาเหมือนกัน
อันอย่างนี้ ขึ้นเฝ้าพระพระเจ้าลุงกันดีกว่าเดี๋ยวถ้าล่าช้าพระเจ้าลุงจะดุเอาได้นะ
อันจ้าไปไหมคะหม่อมฉันไปด้วยนะคะ
เอ่ยตั้งใจเอ่ยสองพี่น้อง
เออ เอยทั้งสองเรา เออ ขึ้นเฝ้าพระเจ้า
เชิญไหมคะ